ครับ
นะครับจัดเป็นทำบุญ
ผมอยู่วัดมณีวงศ์นครนายกครับ
ตามกำลังศรัทธา
นี่คือพระอุโบสถครับ
นะครับทำบุญตามกำลังศรัทธาเลย
พญานาคสามเศียร
ส่งได้นะครับ
พระอุโบสถครับพระประธานอยู่ด้านใน
สองมือสองคนตามจุดทูปด้านในนะครับส่วนตรงที่อื่นนะ
ประตูหน้าต่างพระอุโบสถครับเป็นรูปไม้แกะสลัก
หมายเลขทำไปเป็นโชคนะครับ หมายเลขทำไปเป็นโชคเลยนะครับ
บริเวณ ฝาผนังรอบๆนะครับ
ทองนะครับ เดี๋ยวเขาเชิญด้านในนะครับ
รั้วพระอุโบสถครับ เป็นรูปเหมือนกับหนุมานกำลังแบก ส่วนด้านรอบๆเนี่ย จะเป็นที่เก็บอัฐิของชาวบ้าน ซุ้มประตูหน้าวัดครับ ซ้ายขวาจะมีเทวดา เป็นรูปพญานาคเก้าเศียรครับ ส่วนกำแพงวัดเนี่ย ไม่เหมือนใครนะครับ เป็นพระพุทธรูปยืน แต่ละปางไม่เหมือนกันนะครับ นู่นครับกำแพง ยาวไปนู่นเลยครับ
ภิกขุสังโฆ อิมานิ
พระศิวลี พระพุทธรูปปางเลไล ต้นยางครับ พระพุทธรูปหลวงพ่อพันล้านครับ ตัวพระอุโบสถครับเป็นรูปปิณฑีถือโคมไฟ วิหารเซียนพันปีครับมีพระพุทธรูปอยู่ด้านในนะครับ หลวงพี่ต่อผู้ดำเนินการก่อสร้างถ้ำพญานาคราช ที่เราเห็นด้านข้างนะครับ เป็นมือนะครับ นิ้วมือยื่นมาเลย
ท่านที่เกิดปีจอนะครับ
พระศิวลีครับ
แก้ปีชงได้ด้านโน้นนะครับ
นี่คือทางขึ้นนะครับ อุทยานปฏิบัติธรรมหทัยนเรศวร บริเวณรั้วครับถ้ำพญานาค จะเป็นเทวดาพนมมือยาวไปนู่นเลย ครับที่เห็นเนี่ยเป็นเสาปูนนะครับ ทำเป็นเหมือนไม้เลย ยาวไปนู่นเลยนะครับ สองฝั่งเลย
กราบไหว้ขอพรสมเด็จพระนเรศวรนะครับ
เทวดาและก็พญานาคเก้าเศียร
ธูปและแผ่นทองตามศรัทธาด้านนี้ได้เลยนะครับ
ให้เจ็ดเศียรครับ ซ้ายขวาเลย นี่คือทางเข้าเทวดาหน้าประตูครับ วันนี้วันธรรมดานะครับ คนยังแน่นขนาดนี้เลยนะครับ พระหน้าปกเป็นวันเสาร์ครับ บริเวณทางเข้าครับ พญานาคคาบลูกแก้วครับ
จะได้พิจารณาทำอะไร จะได้เกิด ในสิทธิ ภาวนาเวชะกับญาติ สาธุ วางให้เป็นมงคลชีวิตหรือแค่เล่าหรือได้เป็นลูกแม่
นี่บริเวณด้านในถ้ำนะครับ
นี่นะที่ สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสี
ครับ ร่วมอนุโมทนากันนะครับ
ริสนิจจัง
กำลังถวายสังฆทานกันอยู่
วัฏตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะ ลัง
ข้างในครับช่างกำลังทำงานครับกำลังโบกปูนอยู่ รูปพญานาคยังไม่เสร็จนะครับยังต่อเติมอีกเยอะ พระมหาจักรพรรดิชัยบาดาลครับเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ในถ้ำนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆถ้ำ วันธรรมดาคนยังเยอะเลยนะครับ ตรงนี้คือ ประตูชัยบาดาล
สาธุ
นี่เดินด้านนอกแล้วนะครับ
ทางเข้าถ้ำ พญานาคอยู่ใช่
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ พญานาคเจ็ดเศียร ซ้ายขวาเลย ดูรั้วนะครับเป็นเทวดานั่งพนมมือ ยาวเลยนะครับไปนู่นเลยรั้ว พระมหาจักรพรรดิพญานาคเก้าเศียร สีต่างๆนะครับยาวไปนู่นเลย ตัวนี้ก็ลูกนิมิต ด้านหน้าถ้ำครับกำลังจะสร้างน้ำตกนะครับ ด้านในครับมีพระพุทธรูปปางป่าเรไรครับ ร้านค้าที่นี่ครับยาวมากเลยครับ ผมครับถ่ายชีวิตโคกระบือแล้วก็ร้านค้าครับยาวไปนู่นเลย ทางออกครับร้านค้าครับ